สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม miZoRu นะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์จี้เครื่องรางใหม่เข้ามานะครับผมมีสองจี้เครื่องรางใหม่พร้อมกับกิจกรรมของผู้เล่นเก่าที่อืมต้องทำอะไรก็ login เฉยๆเองอ่ะเออก็นะ ก็อย่างน้อยก็มีนะครับผมเรามาดูที่จี้เครื่องรางใหม่กันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับจี้เครื่องรางใหม่ที่เข้ามาในวันนี้นะครับผมมีสองจี้เครื่องรางเนาะเป็นโดรนรัตติกรแห่งมายาทั้งคู่นะครับแต่อีกหนึ่งอันเนี่ยจะเป็นโดรนที่มีความสามารถในการสร้างแลนด์มาร์คตามกับอีกหนึ่งอันที่จะเป็นการละเว้นการยกเว้นค่าผ่านทางพร้อมกับเพิ่มค่าผ่านทางของเราด้วยเรามาดูทั้งสองจี้เครื่องรางกันดีกว่านะครับผมสำหรับจี้เครื่องรางแรกนะครับผมจะเป็นจี้ตัว เอิมนี้นะครับผมตัวนี้ โดรนรัตติกรแห่งมายาก็คือตัวแรกนี่แหละนะครับผมความสามารถของจี้นี้นะครับผมก็จะเป็นเมื่อฉันทอยลูกเต๋าจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งติดตั้งรัตติกรแห่งมายาแสดงผลบนพื้นที่หัวมุมและพื้นที่พิเศษภายในระยะที่ทอยได้นะครับผมรัตติกรแห่งมายาคืออะไรก็คือเจ้านี่นะครับผม รูปนี้เลยเนาะรัตติกรแห่งมายาทำอะไรได้ล่ะก็คือถ้าเราไปตกเนี่ยก็จะขโมย marble ฝ่ายตรงข้ามในแถวนะครับผมโดยก่อนที่จะขโมยเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้คำว่าขโมยด้วยนะ มันจะเป็นการบังคับจ่าย marble นะครับคือเราจะอัญเชิญเคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้ามมาก่อนเนาะอัญเชิญเคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้ามมายังรัตติกรแห่งมายาที่เราตกนะครับเออฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในแถวนะอัญเชิญมาปุ๊บก็บังคับจ่ายค่าผ่านทางนะครับผมเท่ากับสามเท่าเนาะสามเท่าของพื้นที่ที่แพงที่สุดของเรานะครับ อืมประมาณนี้คร่าวๆของรัตติกรแห่งมายานะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามตกเองนะครับถ้าฝ่ายฝ่ายตรงข้ามตกเองฝ่ายตรงข้ามก็ต้องถูกบังคับจ่ายค่าผ่านทางเท่ากับสามเท่าของพื้นที่ที่แพงที่สุดของเราเหมือนกันนะ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตกที่แลนด์มาร์คนะครับผม เออ เดี๋ยวนะเมื่อฝ่ายตรงข้าม เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คนะครับผม เอองงอะไร <laughs> งงอะไรนะครับผมโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะสุ่มสร้างแลนด์มาร์คของฉันเพิ่ม ตามลำดับการสร้างนะครับก็เป็นจี้รัตติกรแห่งมายาที่บวกมากับสร้างแลนด์มาร์คตามเนาะถามว่ามันดีไหมล่ะเออมันก็จะมีรัตติกรตัวอื่นด้วยถูกต้องไหม จะมีรัตติกรหนึ่งที่มัน เออ มันจะมีอีกเนี่ยมีเลิฟเยอะมากนะรัตติกร แต่สี ม่วงอันนี้ก็ถือว่ายังดีนะอันนี้มี รัตติกรเก่าเนี่ยจะเป็นป้องกันบังคับยาแล้วก็ดักจับเนาะแต่รัตติกรใหม่เนี่ยมันจะเป็นสร้างแลนด์มาร์คตามนะครับถามว่าดีไหมดีนะการสร้างแลนด์มาร์คตามช่วยป้องกัน victory ได้ด้วยแล้วก็ ทำให้เรามีแลนด์มาร์คโดยที่ไม่ต้องสร้างมันมีประโยชน์นะจริงๆแล้ว เพราะว่าการสร้างแลนด์มาร์คเองเวลาไปตีบอสอะไรแบบเนี้ยบอสก็อาจจะโยนระเบิดได้ ถูกต้องไหม แต่ว่าการตีบอสมันก็มีเซตที่ลงตัวอยู่แล้วนะครับ ถามว่าอันนี้ดีไหม ก็อยู่ที่ตัวละครเราเวลาเราเล่นอ่ะ เวลาเราเล่นอ่ะ เราจำเป็นต้องใช้แลนด์มาร์คในแถวที่มีฝ่ายตรงข้ามไหม หรือว่าแลนด์มาร์คเราควรจะอยู่ทั่วๆ map ไหมอะไรแบบเนี้ย ถ้ามันควรจะอยู่เยอะๆ มันเป็นจี้ที่เหมาะนะ การที่สร้างแลนด์มาร์คเองเนี่ย มันอาจจะ เอ่อ บางครั้งนะ มันอาจจะเสียเวลาตัวเอง เวลามันไม่ออกอะไรแบบนี้ แต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะ แต่การสร้างแลนด์มาร์คตามเนี่ย มันก็จะเป็นฝ่ายตรงข้ามที่สร้างแลนด์มาร์คให้เราประมาณนั้นนะ อืม มันก็ต้อง อืม ถามว่ามีประโยชน์มันก็มีประโยชน์นะครับ อยู่ที่ตัวละครเราจริงๆอ่ะ อืม แต่ถามว่าจำเป็นไหมส่วนตัวก็ไม่ได้ ไม่ได้ใช้สร้างแลนด์มาร์คตามเท่าไหร่ แต่ถ้ามีก็เก็บไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ แต่ถ้ามีเพชรน้อยก็ไม่ต้องก็ได้เนาะ มาดูที่จี้อันต่อมานะ เป็นรัตติกรแห่งมายาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นรัตติกรแบบปีศาจแหละอันเนี้ยนะครับ ราหูอมจันทร์นะครับ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย โดนอมจันทร์เหมือนราหูเลย เออ ก็จี้นี้นะจะมีความสามารถในการสร้างรัตติกรแห่งมายาทุกโอกาสทอยลูกเต๋าเหมือนกันนะครับผม ก็จะสร้างบนพื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษนะครับ ภายในระยะที่ทอยได้เนาะ แล้วก็จะพ่วงมากับความสามารถในการตกพื้นที่ของตัวเองนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณนะครับ ในพื้นที่ที่ตกเนาะ แล้วก็จะสุ่มเพิ่มค่าผ่านทางพื้นที่ทั้งหมดของฉัน สอง สี่ แปด เท่านะครับ แบบสุ่มนะ อืม สุ่มเพิ่มไป สอง สี่ แปด เท่าเนาะ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ที่ล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณเนี่ย ก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ละเว้นการยกเว้นค่าผ่านทาง คือฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถยกเว้นค่าผ่านทางได้ ถ้าตกพื้นที่ล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณ เอิ่ม ส่วนตัวสองจี้นี้เชียร์จี้ไหนเหรอ ก็อยู่ที่สถานการณ์อีกแล้วนะครับผม การละเว้นการยกเว้นคำทางดีไหมดีนะครับ ถ้าตัวละครที่เราเล่น เอิ่ม ยังไม่มี skill ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางได้อะนะครับ แบบโจม หรือว่าตัวละครที่โจมตีน้อยๆ อืม การตัวละครที่โจมตีน้อย เอาที่โจมตีไปเพิ่มไม่ดีกว่าหรอ ก็อยู่ที่พิจารณานะครับผม ฝ่ายตรงข้ามก็จะมีจี้เครื่องรางในการยกเว้นข้ามทางการค่อนข้างค่อนข้างที่จะเยอะนะ เจอบ่อย ค่อนข้างเจอบ่อย สำหรับจี้ยกเว้นคำทางการมีมันก็ช่วยระดับหนึ่ง เพราะว่ามันต้องเป็นพื้นที่ล็อกค่าผ่านทางเท่านั้น ก็ลองพิจารณากันดูนะครับผม ส่วนจี้ต่อมานะ จี้แฮแทเนี่ย เอิ่มความที่เป็นแฮแทมันก็จะ สำคัญนะ แล้วก็หายากตลอดเลยนะครับ มันมีแฮแท้หลายตัวมากนะจริงๆแล้ว แฮแท้อะไรพวกเนี้ย อืม เป็นจี้ที่กลับมานะครับ ก็ประมาณนี้มีรัติกรเก่ามาด้วยนะ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าจะเชียร์ก็อาจจะเชียร์เป็นเปลวไฟแห่งโลกัน เราต้องมาดูกันว่าเปลวไฟแห่งโลกันเนี่ย มันมี จี้ที่ดีกว่านี้อีกไหม เปลวไฟมาบ่อยนะจริงๆแล้วอะ เปลวไฟแห่งโลกัน เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ เยอะมาก เจ้าหมีตัวนี้มันไม่ใช่หมีมันคือแฮมสเตอร์ก็เป็นเปลวไฟเหมือนกัน ซึ่งเปลวไฟเวอร์ชั่นที่มาเป็นเวอร์ชั่นนี้นะ ขังกรงเป็นเวอร์ชั่นที่ มีประโยชน์นะ เล่นกับเอ่อ ดาซบ อดีต อดีตหรืออนาคต อดีตนะครับ ได้นะ ถ้ามีขังกรงเนี่ย แล้วก็มีเปลวไฟด้วยเหมาะกับดาซบเลยนะ แล้วก็มีเปลวไฟอีกอันหนึ่งเป็นหมีตัว ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้มั้ง ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> หน้าเหมือนกันไหมเนี่ย หน้าเหมือนกันปะหน้าเหมือนกันนะครับผม ก็จะมีเปลวไฟแห่งโลกันเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีเป็นเครื่องหมายมีเรียกด้วยนะ ถ้าใครยังไม่มีมีดปาเรียกดาวกระจายอ่ะ มีดที่ปาเรียกดาวกระจายอะ รู้จักกันใช่ไหม ที่มันเป็นมีดปาเรียก เราให้ดูก็ได้อ่ะ มีด ลบลบก่อน มีด ชึบ เนี่ย มีดแบบเนี้ยนะครับผม ถ้ายังไม่มีมัน มันมีอีกนะ มันไม่ได้มีแค่นี้นะเนี่ย ทำไมขึ้นมาแค่นี้วะ เราเป็นวรรคเหรอ เราพิมพ์ผิดเหรอ หรือว่าจี้ใหม่มันไม่ได้ชื่อมีดแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อชูริเคนนะ ใช้คำว่าชูริเคน อืม อะไรพวกเนี้ย ถ้ายังไม่มีจี้ชูริเคนอ่ะ ก็เลือกหมีตัวนี้นะครับ แต่ถ้ามีจี้ชูริเคนแล้วเราก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะ เพราะว่ามีขังกรงแล้วก็เล่นกับดาวซบได้นะครับ ทั้งทั้งสองความสามารถเป็นประโยชน์หมดเลย แต่ถ้ามีขังกงแล้ว เอ้ย แล้วก็ไม่มีการไม่มีเรียกอ่ะ เรียกเรียกดาวกระจาย แต่เรียกดาวกระจายก็ เอาจี้เรียกดาวกระจาย เอาจี้นี้กับจี้เรียกดาวกระจายมันจะดีกว่าไหม เพราะว่าจี้เรียกดาวกระจายอ่ะ มัน มันก็พ่วงมากับพวกปิดผนึกใช่ไหม เออ มัน มันก็สลับกันได้ จริงๆแล้วมันก็สลับกันได้ อืม จะเอาจี้นี้ไปเลยก็ได้นะ ถ้าไม่ไม่สนใจปิดผนึกหรือว่าความสามารถอื่นๆ มันมันปรับกันได้อยู่แล้ว เอาจะเอาจี้นี้ก็ได้ แล้วก็ไม่เอาขังกงอ่ะ ถ้าใครไม่ชอบขังกง แต่ดาวซบก็แนะนำเป็นแฮแทตัวนี้อยู่ดี อ่ะจี้อื่นอ่ะจี้อื่น จี้ผีเสื้อเนี้ย เนี่ยดีนะ อ่านความสามารถมาแล้วมันดีนะ แต่ว่าไม่รู้จะเล่นกับตัวอะไร มันเคยรู้สึกว่าอยากเอาไปเล่นกับตัวอะไรแล้ว แต่จำไม่ได้แล้ว ไม่ เกมเริ่มเบื่อๆแล้วเลยไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เล่น อ่ะเลยลืมๆนะครับผม ก็มันเพิ่งเข้ามาไม่นานนะ นี่ไง เข้ามาเมื่อวันที่เท่าไหร่อ่ะ อ่ะดูสิ มันขึ้นเป็นโซลูแลบว่ะ เข้ามาเมื่อวันที่ เอ่อ เอ่อ เข้ามาวันที่หกเดือนสิบสอง ไม่นานนะ มีความสามารถในการสร้างวิญญาณผีเสื้อเนี่ย เมื่อตกที่วิญญาณผีเสื้อจะเปลี่ยนตำแหน่ง อันนี้ดี ป้องกัน debuff ป้องกันขังกงด้วย เอ้ย ป้องกัน debuff แล้วเกิดคำเตือน victory ก็จะขังกงด้วย เออ แล้วก็ไอไอวิญญาณผีเสื้อนะมันถูกสร้างขึ้นทุกโอกาสการทอยไง ใช่ไหมล่ะ การที่มันสร้างขึ้นบ่อยๆอ่ะ ไม่เข้าใจจะขึ้นโฆษณาให้ตัวเองทำไม พอกดปุ๊บก็โดน Google แบนเนี่ยนะ อ่ะนะครับ <laughs> เออ ขึ้นมาให้ฉันกด ฉันกด ฉันโดนแบนเอง อันนี้นะครับผมก็ดี สำหรับการเปลี่ยนตำแหน่งอ่ะ มันเพิ่มการโจมตีนะ จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้เพิ่มการโจมตี แต่ถามว่าเล่นได้หลายตัวไหม ก็ยังไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะ เอาจริง เพราะว่ามันมีเซตที่ดีกว่าไง เขาก็เลยไม่ค่อยเล่นกันมั้ง มันอยู่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะ อยู่ลึกลับไหมอ่ะ อืม อันดับพวกนี้มันอิงตามอัตราการชนะนะ ถามว่าในเว็บทำจัดอันดับแบบนี้ได้ไหม ทำได้นะ จริงมันทำได้นะ แต่มันต้องลงทุนเยอะเลยอะ ไม่มีตังค์ แค่นี้ก็ไม่มีตังค์จ่ายค่าเซิร์ฟเวอร์แล้ว มันอยู่ไหนเนี่ย ดูดิ มัน มันไม่ใช่จี้ที่นิยมอะ คือมันมีเซตที่ดีกว่านี้แล้ว อืม มั้ง เนี่ย เก้าสิบหก เลย เล่นกับโครนี่ได้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าโครนี่ตกที่ตัวเองอะ มันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งใช่ไหมล่ะ เป็นกับฝ่ายตรงข้าม แต่ว่าอย่าลืมนะการเปลี่ยนตำแหน่งเราต้องไปตกที่ตำแหน่งฝ่ายตรงข้ามด้วยไง เออ ตัวละครที่ตกแลนด์มาร์คบ่อยๆอาจจะ ใช้ได้นะ แต่มันก็เสียเปรียบตรงที่เราต้อง สลับกับฝ่ายตรงข้ามอ่ะ แล้วมันมีสกายแลนด์ด้วยไง อืม ถ้าฝ่ายตรงข้ามอยู่ที่สกายแลนด์สลับไปที่สกายแลนด์อะไรแบบเนี้ย เราไม่สามารถที่จะวางหลุมดำหรืออะไรกันที่สกายแลนด์ได้นะ นี่แหละข้อเสีย มันก็เลยทำให้อันดับมัน ค่อนข้างที่จะตก คิดว่านะ อืม พอนึกถึงเรื่องนี้แล้วมันก็ ดูไม่จำเป็นขนาดนั้นอะส่วนตัวนะ ส่วนตัว ทุกคนเห็นคิดเห็นอย่างไรก็ แล้วแต่ทุกคนตัวเองนะครับผม อันนี้ล่ะ จี้ จี้นี้ทำอะไรได้นะ จี้เนี่ย มันจะเป็นไจโรอะไรสักอย่าง ไจโรที่มีสร้างแลนด์มาร์คตามหรือเปล่า ใช่ไหม มันมาตอน ตอนไหนวะ อืม มานานแล้วหรอ จำได้ว่านี่ไง นี่ไง ซูเปอร์ปิดผนึกไจโร ก็คือมีความสามารถในการปิดผนึก กับไจโรเหรอ อืม มันดีไหมเนี่ย ปิดผนึกกับไจโรดูไม่ค่อยแนะนำอะ ผนึกอะไร ผนึกการเคลื่อนย้าย ปิดผนึก ผนึกการเคลื่อนย้าย ทำให้ teleport ไม่ได้ แล้วก็ดึงไจโรด้วย เออ ก็อาจจะน่าสนใจอยู่นะ ผนึกการเคลื่อนย้ายแล้วก็ดึงไจโร แต่ผนึกการเคลื่อนย้ายก็อยู่กับหลายจี้แล้วไง มันก็เลย อาจจะดูไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่ถ้ามีจี้แล้วปิดผนึก แต่ถ้าใครยังไม่มีจี้ปิดผนึก แล้วก็ไม่มีดึงไจโรด้วย มันก็ ไม่ได้เป็นจี้ที่น่าเกลียดนะ เป็นจี้ที่ทำก็ได้นะครับ อืม แต่ว่ามันมีสองความสามารถไง แต่ไอ้ตระกูลไจโรอ่ะมันก็ได้แค่สองความสามารถจริงๆนั่นแหละ เพราะมันยังเป็นความสามารถใหม่อยู่ แล้วก็จี้ต่อมาเนาะ อันนี้เป็นรัตติกรแห่งมายาเหมือนกันนะเนี่ย อืม รัตติกรแห่งมายาแล้วก็มีเนรเทศปะ เนรเทศไปยังกินเบลหรือว่าเกาะร้าง จี้นี้เราไม่ได้แปลเองไง ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเกาะร้างหรือกินเบล สำหรับจี้นี้ ถ้าเนรเทศน่าจะเกาะร้าง ซึ่งการเนรเทศไปเกาะร้างเนี่ย มัน ไม่มีเกาะร้างแล้วไง อืม เนรเทศไปเกาะร้างจริงด้วยนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้าม teleport สองครั้งขึ้นไปในหนึ่ง turn เราก็จะ teleport ฝ่ายตรงข้ามไปเกาะร้าง ซึ่ง อย่าหาทำนะครับผม ถึงจะพ่วงมากับรัตติกรแห่งมายาก็ตามนะ แต่ว่าแผนที่ มันไม่มีเกาะร้างแล้ว หรือว่าคุณจะเอาไปเล่นแผนที่โลกก็ไม่มีปัญหา นะครับ แล้วก็จี้ปิดผนึกสุดท้ายเนาะ ก็มีผนึกการเคลื่อนย้าย ใช่ไหม ผนึกการเคลื่อนย้าย มี super shield หรือเปล่าสองขั้น มี Super Shield หรือเปล่า แล้วก็ขัง Victory หรือเปล่า ที่นี้เราก็มีนะ แต่ไม่ได้เล่น อุ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว สำหรับจี้นี้นะครับผมก็ Super Shield จริงๆด้วย ทำไมฉันไม่เล่นวะ ที่โอ้แต่มันเป็นสองขั้นไง Super Shield สองขั้นมันไม่ได้ดี เพราะว่าปัจจุบันมันควรเป็นสามขั้นแล้ว เนาะ อย่าทำนะครับ เอาไว้ทำสามขั้นดีกว่า แต่ที่พ่วงมามันก็ดีนะ ผนึกการเคลื่อนย้ายทำให้ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายด้วย skill ไม่ได้ แล้วก็มีขังกุก ขังกุกอะไรล่ะ ขังคุกเมื่อ victory ด้วย แต่มันก็ติดตรงโล่สองขั้นอยู่ดี เรา เราต้องไปสามขั้นกันแล้วนะ มาดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับผม กิจกรรม แจกผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นเก่าผู้กลับมาเล่นนะครับผม ก็เป็นตัวละครทดลองนะครับผม เล่นได้ หนึ่งครั้งบ้าง เข้ามาตรงนี้ทำไมนะครับผม ก็ เล่นได้หนึ่งวันนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ รับ รับไอเทมพวกนี้ในกล่องจดหมายนะครับ มาเปิดภารกิจเนาะ ล็อกอินนะครับผมก็จะได้ทุกวันเลย เนี่ย เอาไปเล่นนะครับ เล่นได้แค่วันเดียวเนาะ รับมาแล้วได้อยู่ได้วันเดียวนะครับผม ก็กิจกรรมอยู่แค่แปดวันนะครับ ถ้าไม่รับก็ต้องรับเด้อ ไม่รับก็ ไปไม่ถึงวันที่ห้านะครับผม แต่มันก็ อืม หนึ่งวันหมดเลย อันนี้ผู้เล่นปัจจุบันจะได้แค่หนึ่งวันนะครับ แต่ผู้ที่กลับมาเล่นนะครับผม ที่เคยเล่นแล้วกลับมาเล่นนะครับผม ก็ วันสุดท้ายเนี่ยจะได้เป็นตัวละครทดลองห้าวันเนาะ แล้วก็ผู้ที่เล่นใหม่เอี่ยมเลยนะครับผม ใหม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ย ขาวสะอาดนะครับผม ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ สมัคร ไอ ดี ครั้งแรกรับไปเลยนะครับผม กล่องห้าวัน สองกล่องนะครับ เล่นไปสิบวันนะครับ ไม่พอ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม วันนะครับผม ได้ตัวละครสุดเกร่ง สุดเก่ง <laughs> จะแกล้งหรือจะเก่ง <laughs> เลือกสักคำนะครับผม ได้ตัวละครสุดแกร่งมาเลยนะ เป็นตัวละครระดับ อี โว ก็ อี โว มาตลอดอยู่แล้ว ไม่มีคอสตูมให้ด้วยนะ เนี่ยเนาะ น่าจะมีคอสตูมให้สักหน่อยนะครับผม ค่อยกลับมาเล่นนะครับ กิจกรรมสุดท้ายนะครับผม เป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวแล้วนะครับผม ไปชวนเพื่อนในครอบครัวมาเล่นด้วยกันนะครับผม ถ้าเราเล่นกับครอบครัวเนี่ยทุกวันนะ วันละหนึ่งรอบ สามรอบ แล้วก็ห้ารอบเนี่ย เล่นให้ชนะด้วยนะครับ เออ เล่นทีมกับครอบครัวนะ ไม่ใช่ไปแข่งเดี่ยวกับครอบครัวไม่ได้นะ ต้องพากันชนะทั้งคู่นะครับ ทีมครอบครัวของเราเนี่ย พอชนะปุ๊บ คนที่เล่นน่ะ ไม่ใช่ได้ทุกคนทั้งครอบครัวนะ ไม่ใช่นะ ได้เฉพาะ คนที่เล่นกับครอบครัว สองคนนั้นนะครับ หรือว่า ทีมสี่คนครอบครัว ไม่ได้ อีกสองคนก็ต้องแพ้อยู่ดี เออ ก็ได้แค่คนที่ชนะนะครับผม ก็รับแพ็คสติกเกอร์ไปเลยนะครับ ประมาณนี้ จบแล้วกิจกรรมใหม่นะครับผม สติกเกอร์ เก็บได้เท่าไหร่กันแล้วบ้างเนี่ย มันจะเก็บเลยเนี่ย จบแล้ว เย้ มีอะไรให้สนุกบ้างนะรอบนี้ มีอะไรให้สนุกไหม ดูสิว่ามีอะไรบ้าง ชื่อ อ่ะ นี่มันแจกจากล็อกอินไม่เกี่ยวกันนะ อืม อ่ะ แล้วก็หมุนไป หมุนไปเลยนะครับผม ชื่อเพชร อ่ะ มีแค่นี้แหละ อย่าหาทำนะครับผม เพชรแค่นี้เนาะ มีสักสองหมื่น แล้วการสุ่มเนี่ยก็สุ่มกล่องแบบนี้อีกแหละนะเนี่ย กล่องแบบนี้อีกแหละ สุ่มกล่องไหน เออ สุ่มกล่องไหน สุ่มกล่องไหนล่ะ น่าจะกล่องแรกนะ เพราะกล่องแรกมันใหม่สุด มันขึ้นนิว ในกล่องหนึ่ง อ๋อ นี่มันมีอันเก่าด้วยเหรอ ยังไม่เอาออกเหรอ กล่องแรกนะเนี่ย หรือกล่องนี้ <laughs> กล่องไหนวะ แต่มันขึ้นนิวไงก็ต้องกล่องนี้สิ เนี่ยมันมีสองจี้นี่ไง จี้ใหม่สองจี้นี่ไง อันนี้จี้เก่า แต่กดอันไหนมันก็ขึ้นเป็นรูปหนึ่งพันเพชรหมดเลย ไม่ขึ้นตัวอย่าง ไม่ขึ้นรูปของในแพ็คเนาะ มันไม่ทำให้มันขึ้นรูปของในแพ็ค แบบนี้เนี่ยทำให้ขึ้นแบบนี้ไม่ได้เหรอ โอ้อันนี้เป็นของขายนะครับ อ่ะดูดูไว้นะครับผมเผื่อสนใจซื้อ ใช่ไหม เนี่ย เอ้ย มันเอามาขายในนี้เลยเหรอ จี้เนี้ยน่าทำกว่าจี้อีเวนต์อีกการันตีปิดแน่นอนด้วยเนี่ย คนทำจี้นี้เลย ซื้อเลยนะครับผม การเลือกเดินหน้าหลังเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ สำคัญต่อชีวิตที่สุด ทุกคนต้องมีการเลือกเดินหน้าหลัง ส่วนความสามารถมันนั้นนะครับเรา เอ่อ มันเป็น super shield ไหมเนี่ย เป็น super shield จริงด้วย ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็น super shield ไม่รู้สิ super shield สองขั้นเองอะ ควรเป็นสามขั้นแล้วไง เออ ไม่เอา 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 แต่มันเดินมันดีนะ ถามว่าเดินดีไหม มันดีมาก แต่ว่า super shield มันเป็นสองขั้น นี่แหละ ข้อที่ติดขัดนะครับ ติดขัดแค่นี้เลย อย่างอื่นดีหมด ไม่ดาโซฟยังขายอยู่เลย เอออย่าลืมมาซื้อกันนะครับผมประมาณนี้เนาะหลายประมาณแล้วนะครับผมไม่ไปสักทีเนี่ยไล่มันเตะเออ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับทุกคนช่วงนี้หนาวมากเลยอ่ะทุกคนร่วมใจกันประหยัดน้ำประหยัดไฟโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะเนี่ยนะเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์จริงๆนะครับผมก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับน้ำแสน เอ่อสบายตัวนะ อากาศก็เย็นใช่ไหมล่ะ หรือว่าไม่รู้สินะครับผมทุกคนก็ประหยัดไฟกันด้วยนะ ช่วงนี้ทุกคนช่วยกันประหยัดโดยไม่ได้นัดหมายเลยจริงๆนะครับเนี่ย ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีทุกคนแล้วก็บ๊ายบายครับ